การสร้างโซฟาและโต๊ะกลมอย่างง่ายด้วยโปรแกรม Google SketchUp เวอร์ชัน สองพันสิบห้า คลิกที่เครื่องมือสี่เหลี่ยม วาดสี่เหลี่ยมในแนวตั้งขึ้นมาหนึ่งรูป จากนั้นนะคะเราจะขึ้นโครงของโซฟา ให้ทุกคนลองทำตามเลยนะคะ เราจะขึ้นโครงของโซฟาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งให้สวยงาม โดยการจะทำส่วนโค้งให้กับโซฟา ใช้เครื่องมือ Two Point Arc ค่ะ คลิกที่จุด Mid Point ทางด้านบนหนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกที่จุดอีกด้านหนึ่งนะคะ หนึ่งครั้งแล้วดึงขึ้น ส่วนด้านล่างนี้ทำเหมือนกันค่ะ เมื่อเราทำส่วนโค้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ยางลบ ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปค่ะ ให้เหลือเพียงโครงล่างของโซฟา จากนั้นนะคะใช้เครื่องมือพุชพูลดึงโซฟาออกไปเล็กน้อยค่ะ เราจะซ่อนเส้นที่เราไม่ต้องการให้เห็นนะคะ เพื่อทำให้โซฟาเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้น วิธีการก็คือคลิกเครื่องมือยางลบ แล้วกดปุ่มชิป แล้วคลิกที่เส้นเพื่อทำการซ่อนเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวของโซฟาแล้วนะคะ ต่อไปให้ทุกคนนะคะ กด Orbit ไปทางด้านล่างของโซฟา เราจะทำการสร้างขาของโซฟานะคะ วิธีการคือ เลือกเครื่องมือสี่เหลี่ยม วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปนะคะ ขนาดเท่ากับขาโซฟาหนึ่งขา จากนั้นนะคะ คลิกสองครั้ง ที่ขาของโซฟา คลิกขวา Make Component ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ แล้วกดที่ Create ค่ะ เลือกเครื่องมือ Move กดปุ่ม Control ไปด้วยนะคะ ทำการ Copy ขาโซฟาให้ได้สี่ขา วิธีการ Copy ก็คือเลือกเครื่องมือ Move แล้วกดปุ่ม Control ไปด้วยค่ะ เมื่อเรา Copy ได้ทั้งสี่ขาแล้ว ให้เลือกเครื่องมือ Select นะคะ คลิกที่ขาใดขาหนึ่ง สองครั้ง มันจะเข้าสู่การทำงานของ Make Component แบบนี้นะคะ ให้ใช้เครื่องมือ Push Pull ดึงลงมา จะสังเกตว่ามันจะดึงลงมาพร้อมกันทั้งสี่ขา เมื่อได้แล้วก็คลิกเครื่องมือ Select แล้วคลิกพื้นที่ด้านนอกค่ะ โซฟาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนตกแต่ง ใส่สีได้ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างโต๊ะกลมอย่างง่าย วิธีการก็คือ เลือกเครื่องมือวงกลม วาดวงกลมในแนวนอนขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วใช้เครื่องมือพุชพูลดึงโต๊ะขึ้นมาให้สูงพอประมาณ แล้วออร์บิทไปทางด้านล่าง คลิกที่เครื่องมือสเกล แล้วนำมาคลิกที่ด้านล่างหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ จะเกิดสี่เหลี่ยมล้อมรอบวงกลมของเรา ให้ทุกคนนะคะ คลิกที่มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วกด Ctrl ไปด้วย แล้วคลิกย่อลงมาค่ะ ที่เราต้องกดปุ่ม Ctrl ไปด้วย เพื่อที่ว่าเวลาเราปรับลงมานะคะ มันจะเป็นอัตราส่วนเท่าเดิมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โต๊ะทรงกลมอย่างง่าย ก็ตกแต่งใส่สีให้สวยงาม วิธีการต่อไปนะคะ เราจะทำการ Copy โซฟาขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เอามาไว้ฝั่งตรงข้ามนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องทำการกรุ๊ปโซฟาให้เป็นชิ้นส่วนเดียวกันก่อน วิธีการคือคลิกที่ตัวโซฟาสามครั้ง จะเห็นว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ คลุมที่โซฟาเราอยู่ แต่ว่ามันยังไม่คลุมที่ขาโซฟาของเรา ให้กด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกที่ขาโซฟาทั้งสี่ขา คลิกขวานะคะ เลือก Make Group ตอนนี้โซฟากับขาโซฟาก็เป็นชิ้นส่วนเดียวกันแล้วนะคะ เราทำการ Copy โซฟามาไว้อีกด้านหนึ่ง วิธีการก็คือเลือกเครื่องมือ Move กดปุ่ม Ctrl ไปด้วยนะคะ แล้วลากออกมา เราจะทำการกลับด้านของโซฟานะคะ ให้หันหน้ามาหาโต๊ะ วิธีการก็คือคลิกขวาที่โซฟา เลือก Flip Along นะคะ แล้วให้สังเกตว่าตอนนี้ทุกคนทำงานอยู่ในแนวแกนเส้นสีอะไร อย่างของครูนะคะ เป็นแนวแกนเส้นสีแดง ก็ให้เลือก Group Red จะเห็นว่าโซฟาก็จะกลับด้านเข้ามาหาโต๊ะแล้ว วิธีการสร้างโซฟาและโต๊ะอย่างง่ายมีเพียงเท่านี้ค่ะ